สวัสดีครับเล่าชวนหัวเราอยู่ที่ไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สำนักพิมพ์เคล็ดไทยครับผมที่งานหนังมหกรรมหนังสือครั้งที่
ในงาน
ยี่สิบเก้า นะครับ ที่ศูนย์สิริกิติ์ครับผม
เล่าชวนหัวมีหนังสืออะไรแนะนำบ้างเล่าเลย
โอ้แนะนำทุกเล่มครับ เพราะผมตั้งใจเขียนทุกเล่มนะครับนี่ที่สอนคนไทยแล้วชอบอ่านสามก๊กนี่ผมเอาคุ้ยความจริงสามก๊ก นะครับสองเล่ม นะครับ มีสีเขียวเป็นเล่มที่หนึ่งสีส้มนี่เล่มที่สองนะครับเดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยว
เซ็นชื่อก่อนก็ได้เซ็นชื่อไปไม่เป็นไรเซ็นชื่อก่อน
อ่าเป็นห้าพอดีโทษเลยมาเลย
เซ็นชื่อเอาบรรยากาศด้วย พี่ครับขออนุญาตถ่ายบรรยากาศด้วยนะ
มาถึงปุ๊บก็ได้เซ็นปั๊บ
อ๋อได้เลยครับ
เซ็นชื่อเลยเล่าชวนหัวเซ็น
ชื่อคุณ
ชื่อนุครับผมชื่อนุ
ชื่อเลย
อนุแบบอนุป่ะ
นุใช่ครับ คุณพ่อจึงเจอบ่อยกว่าเลยมางานหนังสือก็เจอ
นุนอหนูสระอุ
แอบมาเนนสลัก
อย่างนี้นะ
มีอะไรใหม่ที่บูธบ้าง
ครับโอ้ใช่อ่านั่นนะฮะเล่ม สิบสองถูกต้องครับ
พรุ่งนี้สิบสามคือวันที่รอเก้าจากไป
สวยครับ
อืม
ขอบคุณครับโอ้โชคดีตอนนี้ทำงานด้านไหนครับ
ทำทำพวกคอมพิวเตอร์ฮะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นอาจารย์อยู่ที่หอการค้า
ดีครับ อืมก็รู้สึกจะเคยคุยกันอยู่ครั้งนึงใช่ไหม
อันนี้ ครับ
ก็นิติศาสตร์กับท็อป
ผมเรียนผมเรียนเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าอยู่ไป
จะรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะ
ยินดีด้วยครับ
ขอขอบพระคุณครับ
แล้วยังคุยกับท็อปอยู่ไหมตอนนี้อ๋อก็ช่วย
ก็คุยกันอยู่เรื่อยๆ
ครับเมื่อกี้เพิ่งเซ็นไปสองเล่มนี้นะครับคุ้ยความจริงสามก๊กนะฮะ ไล่มาเป็นรายปีเลยครับนะ ว่าเป็นยังไงจนกระทั่งมันช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกจนกระทั่งสามก๊กรวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การรวมของราชวงศ์ นะจิ้น นะ แล้วยังมีเล่มอื่นๆนะครับ เล่มนี้ ปีนี้เป็นปีที่เหมาเจ๋อตงจากไปนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะ เป็นปีมังกรปีนี้ปีมังกรอีกนะ โอ้โหนี่มันเลขมันลงกันเป๊ะเลยเนาะเขาจากไปสี่สิบแปดปีแต่เนี่ยรักของเหมาเจ๋อลบแบบเหมาเจ๋อตงมีทั้งหมดสี่สิบแปดกลยุทธ์
อืม
มากกว่ากลยุทธ์ของเดิมที่มีสามสิบหกกลยุทธ์นะของเหมานี่มีทั้งรบและรัก รักระหว่างรบ นะครับนี่อันนี้เป็นรักอันนี้เป็นรบ
เหมาเจ๋อตุงคือใครเล่าให้ฟัง
เหมาเจ๋อตงคือผู้ที่ ยึดอำนาจรัฐมาปกครองได้นี่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี่บัดมานี่นะครับคือวันที่ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน นะ ในภาษาจีนเขาเรียกว่าจงหวาเหรินหมินต้งเหอหัวนะเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ได้ อ่า
นะปีสองสี่เก้าสองหรือหนึ่งเก้าสี่เก้า เหมาเจ๋อตง จากครูประชาบาลสามารถโค่นจอมพลเจียงเจี้ยสือที่คนไทยเราเรียกว่าเจียงไกเช็ก
อืม
จากคนที่ปกครองแผ่นดินที่มีเก้าล้านหกแสนตารางกิโลเมตรหนีไปปกครองเกาะไต้หวัน ซึ่งมีพื้นที่แค่ สามหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ใช่ไหมคนที่เป็นผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยเป็นจอมพลแต่มาแพ้กับคนที่เป็นแค่ครูประชาบาลบ้านนอก
ครับผมโอ้
นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าคนไหนที่เราเรียนอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะนะปกครองคนตั้งเยอะแยะแต่ในสุดก็ต้องหนี นะแล้วในสุดก็ ตายอย่างที่ไม่มีโอกาสอะไรเลยเนาะ ทิ้งแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่ไพศาลถึงเก้าล้านหกแสนตารางกิโลเมตรลองคิดดูที่ว่า แผ่นดินจีนใหญ่ขนาดไหนนะเศษจากเก้าล้านก็ยังใหญ่กว่าประเทศไทยเรา ประเทศไทยเรา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตรนะแต่ จอมพลเจียงเจี้ยสือเจียงไกเช็กนะครับจบโรงเรียนนายร้อยญี่ปุ่นมาเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยหวงปู่ ของประเทศจีนแต่ต้องหนีไปปกครองเกาะเล็กๆนะแต่จากครูประชาบาลเหมาเจ๋อตงคนทางภาคใต้หูหนานสามารถที่ยึดอำนาจรัฐจากคนที่แทบจะว่า ไม่ได้เรียนหนังสืออะไรตอนเด็กๆนี่ โอกาสเรียนหนังสือน้อยมากๆต้องมา เรียนหนังสือเอาตอนโตขึ้นมา ไปเข้าโรงเรียนเป็นเป็นนักเรียนโค้ง นะไปถึงครูก็บอกว่าอะไรอย่างนี้มาเรียนอะไรตอนนี้เดินเท้าจากบ้านนอกเข้ามาเรียนหนังสือ ในเมืองแต่ในในสุดสามารถยึดอำนาจรัฐได้
ได้สองเล่มเนี้ยอ่านแล้วรู้จักเหมาเจ๋อตุงเลยใช่ไหม
เอออย่าหาว่ารู้จักเลยครับนะแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ยังไม่รู้จักตัวเองนะ
อ่า
นะคนเรานี่นะมันต้องอยู่ที่ว่า อันนี้ผมก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวจากความแทบจะไม่มีอะไรแต่หลังจากมีอะไรแล้วก็เริ่มที่จะเสียคนเสียคนเพราะ คนเรียกว่าเราเรียกว่าแก๊งสี่คนนะซื่อเหรียญปางเมื่อปีหนึ่งเก้าหกหกถึงหนึ่งเก้าเจ็ดหกเป็นเวลากว่าสิบปีที่พวกกองทัพแดง นะภายใต้การนำของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่านางเจียงชิงแต่คนนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน จากนางละครสามารถขึ้นมาเป็นเมียรักของเหมาเจ๋อตงได้แล้วในสุดช่วงปลายชีวิตของเหมาเจ๋อตงก็เสียคนเพราะผู้หญิงคนนี้นะจากคนที่แทบจะไม่มีอะไรเป็นแค่นะครูบ้านนอกเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ยเนาะแต่เรื่องนี้ เรื่องนี้ผมอยากจะแนะนำเป็นพิเศษเพราะคือหนังสือเล่มแรกที่ผมเขียน คือเปิดหน้ากากขงเบ้ง ผมเคยเป็นปลัดอำเภออยู่บ้านนอกอยู่ที่นครพนมนะครับ วันเสียงปืนแตกก็เกิดที่นครพนม ผม เรียนทางรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ออกมาแล้วออกไปเป็นปลัดอำเภออยู่ชายแดน ขณะที่ผมเป็นปลัดอำเภออยู่ชายแดนนั่นแหละครับ นะ ผมก็ เนื่องจากว่าเคยเรียนรู้ภาษาจีนมาตั้งแต่เล็กๆก็มี คนคนหนึ่งเขาตอนนั้นเป็นแม่ทัพภาคที่สอง นะ เขาก็ติดตามดูการทำงานของผมแล้วในที่สุดคนคนนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ สิบหก แล้วก็ทำสถิติคนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยนี่นะครับ ที่อายุยืนยาวที่สุดถึงเก้าสิบแปดปีเก้าเดือนเอ่ยชื่อนะก็คือพลเอกเปรมติณสูรานนท์ จากการที่เขาเคยเป็น แม่ทัพ ภาคที่สอง ดูแลภาคอีสาน ขอบพระคุณมากครับคือนี่ที่ใน หนังสือเล่มแรกที่ผมทำก็คือจากเกิดที่สำนักพิมพ์เคล็ดไทยนี่แหละครับโดยที่ผมไม่เคยรู้จักกับอาจารย์สอศิวรักษ์มาก่อน นะครับ ก็มีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งนะเขาก็เป็น คนที่เขียนหนังสือมาก่อนเขาก็ นะ ผมก็เลย นะที่นี่คือสำนักพิมพ์เคล็ดไทย หมายเลขชั้น G สามสิบหนึ่ง สามสิบหนึ่งนะครับห้องเพราะฉะนั้นผมจะมาอยู่ที่นี่วันนี้มาเป็นวันแรกปกตินี้ผมอยู่ที่ทำเนียบถึงห้าปีอยู่กับพลเอกเปรมติณสูรานนท์ผมต้องจดงานอยู่ข้างๆเขาเวลาที่มีบุคคลสำคัญไม่ว่าทั้งไทยทั้งชาติชาติชาติมาพบนะครับจะเป็นกษัตริย์จะเป็นประธานาธิบดีเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรต่างๆนี้มาพบกันเนี่ยผมจะต้องคอยไปนั่งอยู่ข้างๆไปคอยจดว่าเขาคุยอะไรกันแล้วมาเขียนในข่าวทำเนียบรัฐบาล เพราะฉะนั้นพอ พลเอกเปรมบอกว่าผมพอแล้วผมเลยตัดสินใจลาออกมาเพื่อที่จะเขียนหนังสือเพื่อที่จะเอาความจริงนะครับหนังสือผมก็จะเขียนว่าแด่คนรักความจริง
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณ